แรกนางคิดว่า เป็นดอกกุหลาบ แต่เมื่อนางพบชายคนรัก ที่ทรยศไปรักกับหญิงอื่น นางจึงพบว่า สัญลักษณ์แท้จริงของความรัก ก็คือดอกบัวนี่เอง การแสดงเพลงนิมิตสวรรค์ เป็นการแสดงและขับร้องโดยกลุ่มนักร้องสมัครเล่น เพื่อนเพื่อนคุณดาว เพื่อเป็นการอนุรักษ์เพลงเก่า ขับร้องโดย ทิพย์วิมานขับร้องโดยคุณดาวอภิญญาจึงวิวัฒนันท์ ดอกบัวขับร้องโดยคุณรุ่งราวัลย์ทุ่งศรี ดอกกุหลาบขับร้องโดยคุณกันกมลน นวมพันธ์ ดอกอัญชันขับร้องโดยคุณพาทิพย์กนก ดอกทานตะวันขับร้องโดย คุณเกษร ปารมีแจ้ ชายคนรักขับร้องโดยคุณปราโมทนวมพันธ์ หญิงสาวสวยคนใหม่ แสดงโดยคุณธิดาคำกัน ขอขอบพระคุณชุดสวยๆจากห้องเสื้อยุวดี และขอขอบคุณคุณดาวพิญญาและเพื่อนๆ ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟัง ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ
แห่งฟ้าใด ในทิพย์วิมานเรื่องประทานมีปานแสงสะเริงรมณีสุขรา หฤดี รังสีส่องฟองเกินจริงยิ่งฟ้า แจ่มใจพี่ไล ในรักนวลอารามจันวิแจ่มเรียมยามรักไพโรจน์โชติ มาอีกอรุณ อุ่นอุรา ของพระไกลลมแผ่วแผ่วประไพ เสียดายสาวคนนี้ว่า ไรรักมาพาชื่นสวงในดวงใจ ไม่เคยรู้จักรักไว้ รสหวานใดหรือเทียบรักประจักษ์พลัน แม่มวลสาวคนทั้งสิ้น น้ำค้างรินโรยช่ำชินดวงชีวัน ลันยามแสงอรุณชายมัน น้ำค้างนั้นพลันเกิดไปคล้ายรักลา ด้วยมนต์รักปันนา โปรดประทานให้มาลัยได้ชีพมา รวมรักรื่นสุขชื่นพา รวมอุราคามีรักฝากเจ้าไว้ ชื่นเถิดนะ มกรา สมสุขหวานมนรักมาพาชื่นใจ ฟื้นนะฟื้นมาเลยฟื้นนะฟื้นเร็วไว มาเริงใจความรักคงรอขอเร็วพลัน พวกเรา ล้วนปริยา สุทางสาเรื่องอุรามารวมกัน ลอยรำเรื่องรักนิรันดร์ รวมกันสุขดังฝันมันระดี โลกเรา นี้ปริยา ทางแดนฟ้ามารุ่งทองรองโรดมี รักนะรักมารีรักนะรักเรามีมารักกันมาพายืนนานไว้ชื่นสวง พวกเรา ล้วนปรีดา สุดสาเรืออุรามารวมกัน ไรรักเรื่องรักนิรันดร์ โปรดรวมกันสุขดังฝันมั่นรี โลกเรา นี้ปรีดา ดังแดนฟ้า รุ่งทองรองโรดมี รักนะรักมาลีรักนะรักเรามีมารักกันมาพารักยืนนานวันถึงสวง แสงงามพกาสดใสเยือกเย็นนวลขาวพราวเพ็ญชื่อใดอยู่เย็นซึ่งตา ฉันคือดอกไม้ใช่บูชา โอ้คุณสันติสินานักป่าทุกมา คือเรา แต่ในยามนี้เรื่องรื่นรักนำคืนเพลินและทำสันติจะทำให้เหงา รักนี้ มีดีรสเศร้า หลงสันติที่มีแต่เขากลับเถิดเรานี้ไม่ต้องการ หอมเอ่ยพกาดอกนี้ชื่นบานชื่อใดโดแดงตระการสีกลิ่นเจ้าความทิพย์มาลาย ฉันเป็นดอกไม้ ใช่แทนใจ เครื่องหมายรักยิ่งคนไกลกุหลาบไม่ได้ สมยา ดอกไม้นี้ได้เทพประทานไว้เป็น พยานรักเราเบิกบานหันษา รักนี้ รสดีล้ำค่า รสใดๆไม่ปรารถนา แต่พการักคาต้องใจ ฉันคือดอกอัญชันสดสวยทนงใจครันสีชมพู วงวิไล เออบุพการีนาสุดใจ ไม่เห็นมีดอกไม้ใดที่งามแต่คือดี แปลกสุดหากมองว่าความศักดิ์ศรี รักเลิศเหลือดีเหมือนดังหงมีสัจจา แม้เขาจะพันพาไปไกลตาฉันยิ่งพนุ่งนักหนาขอบคุณค่านางแก้วสำคัญ ดอกไม้ เหลืองอารามมีนามว่า นตะวัน หากดอกไหน ประชันจิตริษยาพลันเกิดรักทันใด เธอจริงเนาะเรามัวแต่เคล้าไป ดอกแทนตะวันชี้ให้สำนักในดวงใจได้พลัน ในรักเรานี้ยังมีประชันเลิกลงพะวงไฟฝันเรื่องรักนั้นเถิดเอ๋ย
อันว่าหวาน หวานใด หวานไม่เท่า ที่ได้ชมชมเจ้า รื่นเรา รสใน ไม่เทียบ อัน ว่าหอม หอมใด ไหน หรือเปรียบ ชื่อครั้นกลิ่นใดเทียบ เปรียบเพลินจิตไปใจพลันวันคืน อัน ว่ารัก รักใด ไหน หรือชื่น รักแต่หวานมันคืนหลับตื่น คอยชื่นรักไม้โลมชมดู อัน ว่ารัก รักใด ไหนสู้ รสรักที่เราสองครองอยู่เคียงคู่นิรันดร์ ชั่วกันและปาวสาน
ฉันสิ้นความรักลาบช้ำดวงใจที่เคยชอกช้ำและพร่ำเพราะรักในใจ ในเล่าปทุมมาลัย อากาศขาวงามอยู่ไหนใครขอเป็นที่พึ่งพา จงให้ฉันร่มเย็นอุราอย่าเบือนวิญญารักที่พักเพลิงพรานดวงใจ
ไม่เดินเออเดิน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  สุดท้ายนี่เพราะว่ามันหลากสี
ป้า
เขาเจอสีชมพูเนาะ
แก้วมาลั
สีชมพูกับหลากสีอ๋อ
ย โปรดนำฤทัยฉันไป
เออหลากสี
ให้ถึงพระพุทธทา
ของอันนู้นวันนี้สั้นไปนิด เออ
เมื่
อ๋อ
อสมพ้นประทุมได้นำดวงใจที่เคยชอกช้ำกลับนำสันติสุขสม
ไม่งั้นก็แต่เราก็ต้นเตี้ยเหมือน สมมุติ
สันติสิอยากชื่นชม บูชาพระธรรมอุดมให้สมสุขล้น นิรันดร์
เอาเสียงปรบมือนะคะ สนุกแล้วก็เพราะมากๆ นักแสดงทุกท่านอย่าเพิ่งลงนะคะ อย่าเพิ่งลงจากเวทีนะคะ